มานะครับคลิปนี้ดูตัวนี้กันนะครับเป็นงาน Action Figure นะครับจากค่าย McFarlane Toys นะครับ Swamp Thing นะฮะตัวนี้จะมีซีรีส์ออกฉายด้วยนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้ชื่อว่า Swamp Thing อสูรหนองน้ำนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนละในเรื่องกันนะครับเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยตัวเขาจะสูงพอๆกับคนปกติเลยนะครับจะสูงกว่านิดเดียวนะครับแต่ว่านี่มาตัวใหญ่เลยนะครับไม่แน่ใจว่ามาในสเกลหนึ่งต่อสิบเหมือนตัวอื่นในค่ายนี้หรือเปล่านะครับเปิดกล่องมานะครับจะเจอตัวงาน Swamp Thing นะครับนอนมาในถาดพลาสติกใสนะครับแล้วก็จะมีเป็นลวดรัดมาตรงเอวนะครับแล้วก็จะมีเป็น part เปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับและด้านในจะแถมเป็นการ์ดนะครับการ์ด Swamp Thing แล้วก็เป็นตัวฐานช่วยยืนนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวงานกันนะครับส่วนหัวตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาทำมาสองแบบนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆเขานะครับกับอีกแบบหนึ่งแบบไม่มีเขานะครับในส่วนหัวเนี่ยทำรายละเอียดมาดูดีเลยนะครับตาแดงแจ๋เลยนะครับตรงจมูกเนี่ยเหมือนคนจมูกโหว่นะครับเท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยรายละเอียดตรงหัวเนี่ยคือทำ detail ออกมาดีเลยและก็ในส่วน detail ตามตัวนะครับตัวนี้เขาจะคล้ายๆการรวมเอาชิ้นส่วนต้นไม้นะครับวัชพืชอะไรประมาณนั้นนะครับเถาวัลย์ผิวต้นไม้นะครับมารวมกันให้มันเป็นสรีระคล้ายๆร่างของมนุษย์นะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครจะทำสีเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะยากนะครับอย่างผมเนี่ยเท่าที่ดูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยนะครับทำยากนะครับพวก figure ประมาณนี้นะครับที่มันเป็นสรีระคนสรีระของต้นไม้อะไรพวกนี้ผมว่ามันยากนะนะครับแล้วถ้าเกิดอยากใครอยากจะหาแบบต้นแบบนะครับเอาเป็นแนวมาทำสีเนี่ยผมว่าลองไปดูงานของพามวันนะครับเอาลองเอามาดูผมว่าเขาทำมาสีมันแบบมันชัดเจนดีนะครับชิ้นนู้นชิ้นนี้มันดูเป็นแบบชิ้นนี้เป็นเถาวัลย์ชิ้นนี้เป็นต้นไม้ชิ้นนี้เป็นดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับก็ดูเป็นแนวได้นะครับผมว่างานนี้ของ McFarlane เนี่ยทำ detail ออกมาดีมากนะครับขาดก็แค่ในเรื่องสีแค่นั้นเองคือเขาทำมาเป็นสีเขียวซะทั้งตัวเลยแต่ว่าโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ย detail ทั้งตัวเนี่ยคือดีเลยนะครับมาครบเลยในส่วนของจุดขยับนะครับหัวสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับนี่นะครับ แขนนะครับสามารถกางได้นะครับยกได้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะยกได้นะครับงอแขนได้แบบนี้นะครับมือสามารถหมุนได้นะครับนิ้วขยับไม่ได้นะครับนิ้วเป็นนิ้ว fix ตายตัวมาแต่ว่าเป็นชิ้นยาง พี วี ซี นะครับก็สามารถ นี่ขยับได้แบบนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนเอวนะครับเอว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 ไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยแข็งแข็งแล้วนะครับนี่นะครับทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับแขนกางได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ขานะครับยกได้นะครับสูงประมาณนี้เลยนะครับนี่ นะฮะเป็น action figure เลยนะฮะแล้วก็ตรงขานะครับนี่นะครับงอได้ประมาณนี้เลยนะครับคือตัวนี้เท่าที่จับดูนะน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ detail คือเยอะมากนะครับ detail ตามตัวเขาเป็นต้นไม้ไงนะครับ detail ตามตัวจะเยอะมากรายละเอียดดีมากนะครับถ้าเกิดทำสีเพิ่มเนี่ยทำสีเก่งๆผมว่าสวยเลยตัวนี้นะครับเลือกสีให้ match นะครับเนี่ยนะฮะสีเขียวนะครับแน่นอนแล้วก็เป็นพ่นไฮไลท์เข้าไปตามร่องกล้ามสักนิดหนึ่งนะครับน่าจะเกิดเลยตัวนี้นะฮะก็จุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่ตรงเท้ามีขยับอย่างนี้ได้อีกนะครับก็จัดท่าได้ประมาณนี้แต่ว่าเวลายืนเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ฐานช่วยยืนนิดนึงนะครับเอาฐานพวกหนึ่งต่อหกมาช่วยยืนก็ได้เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเวลายืนมันจะแบบล้มๆเซๆหน่อยนะฮะแบบยืนอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะล้มๆเซๆนิดนึงนะครับ ในส่วน part ที่แถมมาให้นะครับ น่าจะเป็น part ที่เปลี่ยนกับมือนี้ได้นะครับ ก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ แบบนี้เองง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ตัวงานผมไม่มั่นใจว่าใช่สเกลหนึ่งต่อสิบหรือเปล่านะนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวไซส์ปกติของ McFarlane เยอะเลยนะครับ ความสูงเนี่ยที่วัดได้นะครับ จากเท้าถึงเข่าเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนเลยนะฮะ ลองยืนเทียบกับตัวงานสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับ ตัวนี้เป็นของ NECA นะครับ เป็นเนธานเดสนะครับจาก Uncharted นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกลนะครับจาก The Witcher นะครับ ตัวนี้เป็นแบทแมนนะครับ ตัวนั้นเป็นเอ่ออะไรอ่ะจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์นะครับจาก Cyberpunk นะครับ ลองเทียบกับซูเปอร์แมนนะครับของ McFarlane นะครับ ตัวนี้เป็น Darkseid McFarlane นะครับ ตัวนี้เป็นซูเปอร์แมนนะครับจาก Justice League นะครับ ตัวนี้เป็น Ninja Gaiden จาก NECA นะครับ ลองยืนเทียบกับตัวงาน พี เอส ไคนะครับ ลองเทียบกับ Optimus นะครับ แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ ครับ ลองเทียบกับงานกันดั้มนะครับสเกลหนึ่งต่อร้อย เอ็ม จี นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมได้มาจากพ่อค้าใน Facebook นะครับเป็นพ่อค้าที่เขาขายพวกงาน McFarlane ขายพวก figure สิบ นิ้วอะไรพวกนี้นะครับขายหลายอย่างเลยนะครับก็ขึ้นรูปให้ดูลองไปตามกันเอาเองแล้วกันนะครับได้มาราคา pre ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะราคานี้นะครับสำหรับงานนี้เนี่ยนะครับ detail ดีเกินคาดนะครับคือดูในรูปตอนแรกคิดว่ามันจะแย่กว่านี้นะครับแต่พอได้จับจริงๆเนี่ยเออคืองานดีนะ detail ดีมากนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องสีเนี่ยยังไม่ถูกใจเอาส่วนตัวจริงๆเลยคือยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับคงต้องไปเพิ่มสีเอาเองแต่ว่าคิดแล้วน่าจะยากนะครับการทำสีแนวนี้สำหรับผมคือยากมากนะครับก็ลองเอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ